นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่ยานะคะ พี่ยาก็ยิ้มหวานๆไหว้ๆมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่สาวนะคะ พี่สาวของแอดมินนะคะ คุณพี่อุมาพรนะคะเนาะ ให้ค่าปากกาค่ากระดาษนะคะ ช่วยค่าปากกาค่ากระดาษน้องสาวตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่มาลินะคะเนาะ ที่ช่วยค่ากาแฟค่าปากกาค่ากระดาษน้องสาวโซ่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ <coughs> ขอให้ได้คืนเป็นล้านล้านเท่านะคะ แล้วก็ทั้งขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะเนาะ ที่ให้กำลังใจแอดมินนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ได้คืนเป็นล้านพันเท่านะคะ แอดมินก็พูดไม่เป็นเนาะ <laughs> นึกหลายพี่น้อง <coughs> พอดีว่าเนาะสูตรพี่สาวของแอดมินนะคะ ก็ได้ 88 ไปเนาะสูตรนี้นะคะ พี่สาวนะพี่อุมาพรนะคะ ส่วนคุณแม่มะลิน่าจะได้สูตรนี้ไปนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ แบบแตกสุดซอยเลยนะคะ พี่น้องแบบสูตรพี่สาวนะคะเนาะก็ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะเนาะสูตรพี่สาวนะคะ พี่อุมาพรนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ก็ add ID Line มานะคะ พี่น้องจ๋า ID Line น้องสาวโซ่นะคะ ก็จะมีพี่คิมพี่ยีนนะคะ มีสาววึงแล้วก็มีพี่สาวของแอดมินนะคะ พี่อุมาพรนะคะ อยู่ในนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของพี่สาวนะคะ แบบมาสุดซอยนะคะ วันนี้ 93 นี่มา 2 เด้งนะคะ 993 นะคะมาตัวตรงมาตัวกลับนะคะเดี๋ยวแอดมินขอโม้นิดหนึ่งนะคะน้องพี่น้องจ๋า88นะคะถ้าใครเพราะว่าแอดมินไม่ได้เขียนนะปกติจะเขียนบนหัวข้อนะคะเหมือนตัวนี้662ก็จะมี69292นะคะน้องพี่น้อง33ที่จริงมันจะเป็น88นะพี่น้องตัวนี้ เพราะว่า3กับ8เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋า55นะคะเพราะว่า66แอดมินก็เขียน6699นะคะที่จริงก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ เนาะ <coughs> เบิ้ลก็เข้ามาแค่55นะคะ88ตัวนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่ากลับหัวกลับหางก็ได้88นะพี่น้อง นี่ก็มา2เบิ้ล2เด้งนะคะไม่ใช่2เบิ้ลนะคะมา3993นะคะ74นะคะ92นะคะวันนี้แบบสุดซอยนะคะพี่น้อง43นะคะ สูตรพี่สาวนะคะสูตรนี้ มาทุกวันนะคะพี่น้อง โอเคเนาะเราก็มารับชม มาสรุปของแนวทางของวันนี้กันนะคะแล้วค่อยมารับ ชม โอ้ยพี่น้อง เงินหลายนะคะมาสรุปของวันที่28นะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่29กันนะคะนี่พี่สาวชอบรูดนะคะได้สูตรนี้ไปนะคะ88นะคะเนาะ <coughs> ตารางกำลังวันก็มา1คู่นะคะ มา75นะคะพี่น้อง เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยนะคะสวัสดีจ้ามารับชมแนวทางนะคะคุณพี่อัมพรคนสวยนะคะคุณพี่อัมพรก็ เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวตลอดเลยนะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็น พี่สาวนะคะพี่อุมาพรนะคะพี่อัมพรนะคะ พี่ยานะคะเข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะไม่ว่าจะเหมือนมีแฟนแล้วมีกิ๊กอะไรอย่างนี้นะคะ เงือดไหลนะพี่น้องจ๋า <coughs> พูดเล่นนะคะเนาะเข้ามาให้กำลังใจทั้งบ้านหลังใหญ่หลังเล็กนะคะเนาะไม่ใช่ผู้บ่าวเล็กผู้บ่าวน้อยได้พี่น้องจ๋าเนาะ ถ้าแอดมินเน็ตดีนะคะแอดมินก็จะคุยนานๆอยู่พี่น้องแต่ว่าเน็ตไม่ค่อยดีเลยต้อง รีบขึ้นรีบลงเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะวันนี้นะคะ สูตรนี้ยกให้เป็นสูตรพี่สาวนะวันนี้ สำหรับสายวิ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูตารางก่อนนะคะตารางก็เปื่อยหมดแล้วพี่น้องยังไม่ปริ้นใหม่ <laughs> พี่สาวพิมพ์มาแล้วนะคะพิมพ์ได้แล้วนะคะ พิมพ์คำว่าอย่างนะ <laughs> คิดถึงนะคะพี่สาวบอกว่าทอทงงองูแปลว่าคิดถึงนะคะเนาะพี่สาวบอกนะคะ <coughs> พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มี9นะคะ มี4นะคะ มี6มี5นะคะแล้วก็มี7นะคะเนาะ ตารางกำลังวันของแอดมินนะคะ มีสูตรนะคะมีตารางนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินมีตารางเย่เย่เย่พิมพ์ได้แล้วนะคะพี่สาวบอกพิมพ์ได้แล้วเก่งจังเลยนะคะพี่สาว แอบรอตั้งนานนะคะเผื่อจะได้พิมพ์ได้เนาะพี่สาวเนาะ ชุดเด่นนะคะวันนี้เด่นชอบศูนย์นะคะ จะศูนย์ให้เนาะเงินหลายพิมพ์ไม่ได้เนาะพี่สาวเนาะพี่สาวก็อยากพิมพ์พูดคุยกับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆในห้องนะคะเนาะแต่ว่าพิมพ์ไม่ได้นะพี่สาวบอกนะคะ วันนี้ศูนย์ใช่ไหมพี่สาววันนี้ศูนย์นะคะ ก็จะมี0 0นะคะ0 1นะคะเขียนตัวใหญ่ๆเนาะ บางทีบางท่านมองไม่เห็นนะคะพี่น้อง ทำไมซูมเข้าซูมออกหนูก็ไม่เข้าใจนะคะโทรศัพท์ มีการตั้งค่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทำไม่เป็นโอ้พิมพ์ได้ค่ะพิมพ์มาเลยทีนี้พิมพ์ได้แล้วนะคะ02นะคะ พี่สาวบอกฉลองนะพี่สาวได้88นะคะใครได้ตัวไหนบ้างเนาะ พูดคุยได้นะคะเนาะ พี่ยาทานข้าวหรือยังเนาะพี่ยาพี่อัมพรนะคะพี่สาวกินแล้วนะคะพี่สาวส่งมาให้ดูนะคะ แซ่บๆมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องสาวโซ่คนน่ารักกินอาหารเย็นยังลดหุ่นค่ะไม่กินค่ะคุณพี่บัวตองคุณพี่บัวตองกินข้าวหรือยังเนาะ03นะคะจะกลับบ้านเราแล้วนะคะต้องลดหุ่น <laughs> เดี๋ยวผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวตกใจได้เนาะพี่น้องจ๋า04นะคะ04 05นะคะ06นะคะ07 08นะคะ เอาเขียนถูกไหม0 6 7 8เขียนเกินแล้วพี่น้อง ครบนะคะแต่ที่จริงต้องแถวละ4นะคะน้องพี่น้องเงินหลายนะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เดี๋ยวหนูจะติ๊กให้ดูนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมีนะคะ 03 นะคะ 09 นะคะ 00 แล้วก็จะเป็น 08 นะคะ พี่สาวว่า 0 มาไหมพรุ่งนี้พี่สาว วันนี้ 3053 นะคะ คือบอมาเนาะ คุณชายภูมิบอกนะคะ คุณชายภูมิบอกว่า 30 กับ 53 คือบอมาเนาะเนาะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ตามมาหลอกหลอนแน่นอนนะคะ 30 นะคะ 30 กับ 35 ตามมาหลอกหลอนนะคะ 0 มาสุดซอยไหมน้องสาว 0 นะคะ ต้องมาสุดซอยนะคะ พี่สาวเนาะ พี่อุมาพรว่ายังไงคะ มาไหมพรุ่งนี้ต้องมาสุดซอยเนาะพี่สาวเนาะ ใช่มาสุดซอยนะ มาทุกหน่อยนะคะ สูตรมัดรวมสูตรพี่สาวนะ มาตั้งแต่สูตร มาตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ ถึง VIP เลยเนาะพี่อุมาพรเนาะ เก่งมากเลยนะคะ สูตรพี่สาวนะคะ รอชมนะคะพี่น้อง สูตรเม็ดเดียวนี่ก็ต้องสุดซอยนะคะ พี่สาวบอกนะคะ คุยกับพี่สาวแล้วเมื่อกี้นะคะ พี่สาวบอกว่าสุดซอยนะเม็ดเดียวนะน้องโซ่นะศูนย์นะ <laughs> ใช่ไหมพี่อุมาพรนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ ใครยังไม่ได้แอด ID Line มานะคะ แอดมาได้นะคะ พี่น้องจ๋าพิมพ์คำว่า K นะคะ KHANTONG นะคะ 170507 นะคะ ในนี้ก็จะมีแนวทางแม่นๆนะคะ มีพี่คิมพี่ยีนนะคะ ก็มีสาววึงนะคะ แล้วก็มีพี่สาวของแอดมินนะคะ พี่อุมาพรนะคะเนาะแนวทางแม่นๆนะพี่อุมาพรก็ให้เลขแม่นเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า คุณชายภูมิก็อยู่นะคะเนาะ พี่อิสรีก็อยู่นะคะในนี้นะคะเนาะมีแต่คนแม่นๆนะคะ อยู่ในนี้นะคะ อยู่ใน ไลน์ของแอดมินนะคะ แอดมาได้นะคะไลน์ฟรีนะคะเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่งจะมีคนชม35อย่าฟ้าไปเว้านานๆมาสัน โอ้ยเนาะ ไม่ไปไม่ได้หรอกคุณชายภูมิ เน็ตไม่อำนวยนะคะ เดี๋ยวสาวโซ่นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ ขึ้นหน้านานนู่นคลิปจะเด้งพรุ่งนี้เช้าไม่คลิปน่าจะเด้งตอนที่มันออกหมดนะคะของประมาณทุ่มครึ่งเนาะหมดพอดีนะคะเงินหลายนะคะเน็ตนะคะไม่อำนวยเลยนะคะเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะพี่สาวบอกว่าจับ88ตัวเดียวของน้องแล้วพี่สาวก็จะจับมาแค่คู่เดียวนะตัวเดียวนะคะ ได้เลยนะคะผ่านฉลุยเลยนะคะพี่น้องจ๋า เข้ามาได้นะคะในกลุ่มไลน์นะคะใครที่จับแม่นๆนะคะเนาะมีตัวเลือกให้เลือกนะคะพี่น้องเนาะขอให้รวยๆเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่สมโพธนะคะสวัสดีสาวโซ่นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะเนาะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะจะรีบไปฉลองกับพี่อุมาพรนะคะพี่อุมาพรได้88ไปนะคะเนาะ แล้วก็ คุณแม่มะลิก็ได้ไปเหมือนกันนะคะได้สูตรมัดรวมเนาะคุณแม่มะลิได้93นะคะ39เนาะ